สวัสดีครับ ผมปิงนะครับที่ปรึกษา MG ชอยละวัฒน์นะครับ วันนี้เราอยู่กับ MG Extender รุ่น X กระบะ 4 ประตูยกสูงนะครับ เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเรื่องรถ MG Extender รุ่น X คันนี้กันนะครับ รถรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่รองรับน้ำมันประเภท B10 B7 แล้วก็ B20 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ความคุ้มค่าและก็ราคาถูกมากๆด้วย เป็นที่น่าสนใจนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมีพละกำลังสูงสุดถึง 161 แรงม้านะครับก็ในเรื่องความประหยัดน้ำมันแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยหายห่วงเลย กระบะ 4 ประตู Extender ราคาเต็มคันนี้นะครับ 859,000 บาทเท่านั้น แต่วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับลดเหลือ 600,000 XXX บาทเท่านั้นนะครับยังไม่พอผมมีของแถมให้อีก 35 รายการนะครับก็เดี๋ยวไปดูรอบๆคันว่าสวยดุเข้มขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆคันนะครับ
Mamita buena, mira tú estás buena, tú pareces blanca, pareces morena, si te agarro, yo te agarro, te llevo pa el carajo. ¿Y qué lo que?
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า MG Extender คันนี้รับรองเลยใช่ไหมครับว่าสวยดุเข้มโดนใจกันแน่ ๆ เลยสำหรับโปรโมชั่นนะครับที่ผมจัดการไว้ให้ก็จะเป็นราคาพิเศษ 600,000 XXX บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจโปรโมชั่นนี้สามารถติดต่อแอดไลน์มาที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมปิ๊งที่ปรึกษาการขายชอละวันขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ